ตู้ลำโพงคอลัมน์ตัวใหม่ล่าสุดเลย SONIC C12 ฟังก์ชันของตู้ลำโพงตัวนี้จะมีในส่วนของโหมด Normal Jazz นะฮะ Pop Classic แล้วก็ Custom นะครับ เราเปิดฟังเพลงหรืองานพูดงานอะไรแล้วก็เลือกการใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ EQ แล้วก็เลื่อนลงมาแถบสีขาวลงมาที่ EQ แล้วก็กด Connect หนึ่งครั้ง จะมีทั้งหมด 5 ก้านนะครับ ออปชันอะไรบ้าง มี Frequency ก็คือความถี่นะครับ เราสามารถไปปรับความถี่ได้นะครับ แล้วก็ค่า Q ความกว้างนะครับ ว่าเราจะปรับความกว้างความแคบของ EQ ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีปุ่ม gain นะครับ gain ก็คือความดัง ถ้าเราจะกลับไปหน้าปกติแล้วก็หมุนแถบสีขาวมาที่ตรงลูกศรตรงนี้แล้วก็กด connect หนึ่งครั้ง High Pass Filter คือจะตัดความถี่ของเสียงกลางของตู้คอลัมน์นะครับ ตั้งแต่ 350 เฮิรตซ์นะครับถึง 20K นะครับ ก็คือช่วงการทำงานของตัวคอลัมน์ก็คือเสียงกลางตัวนี้อยู่ในช่วงความถี่นี้ เราหมุนลงมาอีกเราจะเห็น low pass filter นะครับ low pass ก็คือ LF นะครับ ก็คือตัวตู้ sub นะครับจะทำงานตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 400 เฮิรตซ์นะครับ ก็คือเขาจะตัดความถี่ เราสามารถเข้าไปปรับแต่งได้ไหมเข้าไปปรับแต่งได้นะครับนะเข้าไปปรับแต่งได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กด connect เข้าไปเราจะปรับแต่งปรับเปลี่ยนจุดตัดใหม่ก็เข้าไปตั้งค่าตรงนี้ได้เลย แต่ตรงนี้ก็คือเขาก็ปรับตั้งค่ามาเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ contrast ก็คือจะเป็นส่วนของแสงนะครับ ก็จะมี limiter ของ high นะครับ ผมเขาตั้งไว้ที่-13นะครับ แล้วก็ของ low เขาก็ตั้งไว้ที่-13เท่ากันด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ reset นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับใช้งาน ไปเยอะๆ แล้วก็เสียงแปลกๆ หรือค่ามันเพี้ยนไปเราสามารถ reset ได้เลย ตัวนี้จะมีดอกลำโพงนะครับซับวูเฟอร์นะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับคอลัมน์นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 2 ท่อนนะครับ 2 ท่อนนี้จะมีดอกลำโพงนะครับ ท่อนหนึ่งจะมีอยู่ 4 ดอกนะครับผม ทั้งหมดก็ 8 ดอกนะครับผมเปิดเพลงโดยใช้สายนะครับผมที่เป็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเสียบเข้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็ฝั่งหนึ่งเราก็ไปเสียบที่มือถือหรือโน้ตบุ๊กเรานะครับ ถ้าเปิดเพลงเสียบอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมสวิตช์ตรงนี้ให้กดเด้งออกมานะครับผม กดสวิตช์ตรงนี้เด้งออกมาเป็น line level ถ้าเกิดตัวเข้าไปเป็นไมค์นะครับ เราก็เอาไมค์แบบนี้เนี่ย ไมโครโฟนแบบนี้เนี่ยต่อเป็น XLR หรือ mono ก็เสียบเข้าไป แล้วก็กดลงแล้วก็สามารถพูดไมค์ได้เลยนะครับสัญญาณไมค์ก็จะปรับเป็นไมค์เลเวลให้ก็สัญญาณก็จะความดังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะใส่ Echo นะครับ เราก็ปรับ Delay Echo ตรงนี้ใส่ช่องไมค์นะครับ ทดสอบ ฮัลโหลเช็คนะครับ ก็ประมาณนี้ช่องไมค์มี 2 ช่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันบลูทูธนะครับ ช่องต่อ PC ตรงนี้นะครับ มีปุ่มสวิตช์การใช้งานบลูทูธแล้วก็มี knob volume ตรงนี้ปรับเลือกการใช้งานแล้วก็เป็น volume ด้วยนะครับบลูทูธตู้ลำโพง
นี่มันสามารถ
1 ตัวแล้วก็สามารถ twin ได้ด้วยนะครับ เราจะใช้งานบลูทูธแล้วก็ twin ยังไง สมมติว่าเรามีตู้ลำโพง2ใบนะครับ twin นี่ก็คือมันจะมาเฉพาะเสียงบลูทูธนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก ถ้าเกิดว่าเราจะเสียบไมค์เข้าตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้งาน twin เสียงไม่มาตัวที่2นะครับ มันจะมาเฉพาะเราเปิดเพลงเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากให้2ใบมันดังนะครับ มันดังเหมือนกันเราก็ต้อง link out ตรงนี้มาเข้าที่ Input ตัวนี้นะครับ ถึงจะดังเหมือนกันในกรณีที่เราใช้ไมค์หรือเปิดเพลงผ่านช่องพวกนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าบลูทูธนะครับ การใช้งานบลูทูธเรากดตรงนี้ นี่ ก็ตึ้งๆหนึ่งครั้งนะครับ คราวนี้ชื่อบลูทูธแล้วก็มาที่ตั้งค่าเครื่องบลูทูธนะครับก็เปิด ชื่อบลูทูธก็เป็น Hippo Audio นะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อได้ตัวนี้มันก็จะหยุดกระพริบนะครับ เราก็เปิดเพลงเลยครับ อันนี้เราก็เปิดเพลงได้ มันก็จะมีสัญญาณขึ้นตรงนี้ เราก็สามารถปรับความดังตรงนี้ได้ นะครับผม มีแค่ volume ตรงนี้นะครับ ที่ปรับเพิ่มเสียงนะครับ การใช้งาน Twin นะครับ ให้เรากดตัวที่เราบลูทูธเมื่อกี้ออกก่อนนะครับ แล้วเรามากด ตัวไปที่2นะครับกดตรงปุ่มบลูทูธนี่แหละ กด ให้มันกระพริบอย่างนี้นะครับ แล้วก็มากดที่ ตัวนี้เปิดบลูทูธ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยมันก็จะหยุดกระพริบอย่างนี้นะครับผมก็มีแค่นี้สำหรับการใช้งานบลูทูธนะครับผมแล้วก็การใช้งาน Twin นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังดูครับผม
จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม
ราคา 1 ชุดอยู่ที่ 7,990 บาทนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ร้านฮิปโปนะครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ